วัคซีนครับวัคซีน
לא. Number one, no.
No เคน
No.
อากอน โด
Number one?
תגיד להם.
คุณนะประมาณเคน
No. אוקיי.
גם אני לא.
Number two? No?
บอกว่าหยัง
ได้รับวัคซีน
อื่น no no no
No.
No.
เคน
אוקיי. Number three?
คุณมีอาการ no no เคน
No. אוקיי. בסדר. יופי. לא כואב, לא כואב.
<laughs> บ่เจ็บบ่เจ็บเพิ่นว่า
זהו.
תודה רבה.
הוא אומר לי, את הסיני יש שם רק.
1,600 שקל מנה. ורק מי שיש לו כסף, תחשבי מה זה 1,600 שקל, זה הרבה כסף.
1,600 שקל זה חודשיים שלוש עבודה שם.
זה משכורת. יש? בבקשה.
אוקיי.
תודה רבה.
בבקשה.
Thank you.
Welcome.
Good luck. That's it.
สวัสดีครับ มื้อนี้ ใช่ละร่มใช่ละ <laughs> ไปฉีดวัคซีนอยู่สถานเขาเอิ้นอิหยังนะครับ หม้องสำนักงานประกันสุขภาพครับ ไปฉีดวัคซีน โควิดป้องกันโควิด สำหรับแรงงานไทยครับที่มีบัตรประกันสุขภาพก็จะไปฉีดฟรีครับ ไปฉีดฟรี หมอนี่ก็จะฉีดด้วยกันครับนายจ้างให้พาไป ฮัลโหลไหมครับ <laughs> ไอ้เพิ่นที่แกฉีดด้วยกันครับคนไทยอีก3คนตอนอยู่นี่ฟาร์มนี่มีคนไทย6คนครับแต่ว่า คือ แกว่าให้ฉีดแต่ละ3เพราะว่าย่านไข้ครับย่านเฮ็ดงานบ่ได้ แต่ว่าข้อมูลว่าสำหรับแรงงานไทยที่บ่มีบัตรประกันสุขภาพผมบ่รู้นะครับว่า นายจ้างเฮ็ดจั่งใดจะพาไปฉีดบ่หรือจั่งใดนะครับตอนนี้ไปนำกัน3คนครับคนไทย ใส่บัตรเดี๋ยวไปเบิ่งตรง ที่จะไปเลยครับ ไปครับเดินทาง เดินตามสายกันไปครับ จะฉีดวัคซีนโควิดเข็มแรกครับ แล้วรออีก2 อาทิตย์ครับ 15 ถึง 21 วันบ่ครับมาฉีดใหม่ ครับ ไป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 เบิ่งเอาฉีดเลยครับ <laughs> อยู่ไสล่ะ <laughs> เบาหนองบัวออกก่อนโมครับเบาสุวรรณคูหา นี่มาถึงแล้ว ใส่บัตรจังไดมาจังไดเนาะบัดเนาะ นี่ครับ วัคซีน ให้ไทยบ่เนาะครับบัดนี้ให้ไทยบ่เนาะเข้าไปนี่ ตึ๊บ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  หาครับกำลังถามอยู่ ยังไง เขาคือย่านเข็มเหรอวะ มาเลยครับ กัน3คนไทยครับ วันนี้ครับมึงตรงที่ฉีดมึงล่อฉีดต่างๆ เดี๋ยวต้องไปติดต่อ ไปบ้านปุ่น วัคซีนครับวัคซีน
אנחנו לומדים, קיבלנו אישור חריג, ללמוד בתוך הבית כנסת, בגלל שאנחנו מפוזר. תפילה, נכנסים כולם, אנשים תפילין בתוך בית כנסת, יש להם 20-30 איש בתוך בית
אתם הסברתם להם
หาบัตรครับ
הכנסת,
משהו או?
תפילין חופשי.
כן, הם יודעים.
רוב
מה?
אפשר להסביר מה שאני אסביר להם, אין בעיה.
מוחלט אצל ההורה,
לא, אנחנו פשוט תרגמנו את זה, בוא.
חמישה, שישה נשארים ככה בפנים, אנחנו נשארים בתוך בית הכנסת,
בוא בוא בוא.
שלושתם צריכים?
כן.
אף אחד לא אומר מילה.
הוא יותר טוב יודע מכולם קצת עברית
המלאכים הכי גדולים שיש.
אוקיי.
ושל.
זה number 1,
ไทยแลนด์
לא,
แคน
אוקיי?
אני
אני רוצה שתקראו, תקראו
תקרא את זה, בואי, אתה והם.
ותגידו.
คุณรู้สึกไวต่อเคน
רגיש? יש תרופות?
למה?
רגישים?
אתה take זרוקה?
โลโล
לא, לא.
โล
לא. Number one? No.
โลเคน
No. אה?
อากอน โด
Number one?
תגיד להם.
คุณน่ะประมาณเคน
No. אוקיי.
גם אני לא.
Number two? No?
บอกว่าหยัง
ได้รับวัคซีน
อื่น no no no
No.
No.
เคน
אוקיי. Number three?
คุณมีอาการ no no เคน
No. אוקיי. בסדר. אז אחד לפה. בואו.
ไปก่อนไหม
אחד אחד.
เออคน
אני כבר
มาดามมานิโฮเซซี
הכל בסדר.
<laughs>
אז אפשר לתת להם.
יאללה חברים, רבע שעה בחוץ.
בפעם הבאה, ב-25 לפברואר, להביא אותם לפה, זה החיסון השני. בסדר?
เสร็จแล้วบ่ครับ อ๋อ
บอย หนองบัว
ครับ เอารู้จักครับ
รู้จัก
แล้วครับ อ๋อ ขอบคุณครับ
לא הבנתי שנגמר לי.
<laughs>
לא, זה שאלה שנייה. החיסון השני, אני יכול לקחת אותו במקום אחר?
איפה שבא לך.
ไล่สดบ่
บอ
คลิปซื่อ
คลิปซื้อ
מה המצב?
אני צריכה עוד אחד. ותרשום.
ไปคนแรกครับ เป็นได <laughs> อ่าเบิ่งกำลังเบิ่งบัตรครับ
איפה רוצה פה?
สูตรเตรียมมันพาสปอร์ตนำ ระวังผู้ใหญ่ๆสิเป็นลมครับ <laughs>
ואחר כך רבע שעה להמתין בחוץ, בסדר?
כן, כן.
לחכות שהכל, לראות שהכל בסדר.
בואי, בסדר, אחר כך finish,
โอเค
1, 5 דקה, sit פה, הכל בסדר, אחר כך go הביתה, אוקיי?
อ่า อ๋อโอ เค คือฟอสิทธิ์
ב-25 בפברואר, February 25,
כן, כן.
לבוא לפה עוד פעם.
עוד 3 שבוע, 2, 5,
อ่าโอเค
3, אנחנו עוד פעם.
ออปัง
עוד vaccine, אוקיי?
עוד פעם, זה פה.
กามาซีซี
0.3.
อ๋อ13 13บ่แม่นบ่บัด
מה?
ฟังผิดหรือฟังบ่ถูกเอฟเฟสบอกกุลามคาโรด
0.3, זה מה שמקבלים.
ประมาณ10คันฟังผิดฟังถูกกะอย่าว่ากันครับ13เนาะ <laughs> ยังบ่เก่งภาษาอยู่
זהו.
ว้าว เป็นลมแท้เป็นลม
זה finish, עוד מעט finish.
แท้
תניח, תניח. יופי. לא כואב, לא כואב.
<laughs> บ่เจ็บบ่เจ็บเพิ่นว่า
זהו.
תודה רבה.
בבקשה רגע, one minute, one minute.
מעולה, יופי.
ไปสู้ ต่อไป
תיגש לשם, כי אני צריכה להכין עוד אחד חדש.
เอายากัน นั่งอยู่นี่แหละ โอ้เดี๋ยวจะปิดไปหันละใครนั่นว่าท่านใด เดี๋ยวคนต่อไปครับ
לבת שלי, בת 31. 8 עד 1.
เป็นไหนครับตรวจบ่
บ่บันไดได้เหรอ
เอ๊ะ เออถอดออกแน่เสียกันยาวนั่นน่ะ
เขาบอกว่าไง
อีก25มื้อบ่
มาไหน
มาใหม่2 อาทิตย์กว่า2 อาทิตย์14เดี๋ยวถามอีหำอีกก่อนเทื่อนึงมันเฮาฟังบ่ชัดมันเมื่อใดบ่
שלום.
นี่ขึ้น
ข้างในก็ได้
ได้รูปไว้บ่
ได้เยอะ
ได้ไทยยนต์เนาะ
ไว้ถ่ายวิดีโอแล้ว
เขาเดี๋ยวรูปได้บ่
ได้เอารูปได้เยอะ ถามความรู้สึกครับเป็นยังไง
บ่เก็บหรอกครับบ่เก็บ
אני
บ๊ายบาย
เจน
มาไหนวะ
ถือเลย
You can go to the other. הוא יכול לבוא אליך, אלון.
כן, כן, נכנס, לקחתי מישהו.
זה ייקח לי קצת זמן.
ที่กดไทยบ่เนี่ย
ถ่ายอยู่
סיכום?
สีเขียวเกิน มันตกน้ำวิ่งบ่ล่ะมีนาทีมันวิ่งบ่
วิ่งอยู่ סיכום. שמאל?
เออ มาโฮซี
איזה? זה?
โอ้ยแต่เขาฉีดยาเขาก็ลุกบ่ขึ้นหมดเด้อ
אתה יודע, הייתה פה מישהי מקודם שיש לה עובד תאילנדי,
כן.
אמרה בתאילנד, זה עולה כסף.
כן, בגלל ככה הם, אמר להם בעל הבית, אמרו להם, כן, כן, אנחנו באים.
אומר לה, 1,600 שקל כל מנה.
גם את הסיני, לא את הפייזר.
รูปสูเลยปะ
הוא אומר לי, את הסיני יש שם רק.
ורק מי שיש לו כסף, תחשבי מה זה 1,600 שקל, זה הרבה כסף.
1,600 שקל זה חודשיים שלוש עבודה שם.
משכורת. יש? בבקשה.
אוקיי,
תודה רבה.
בבקשה.
Thank you.
יאללה. אתה רוצה חיסון? אתה לפני, אתה אחרי?
ฉีดไป
ยังอยู่
เออท่านอยู่ท่านอยู่เอา
אתה עברת 18, אתה עברת
רגע, רגע, רגע.
מה יש העובד זר,
ฮะ
เอาห่วงก่อนเมื่อความ อยู่
อยู่ไสห่วง
เนี่ย
อ๋อ อยู่บ่นี่อยู่บ่ พอดีอัน บ่เคยฉีดยาเว้ยนะครับเจ้าของเป็นคนย้านเข็มครับย้านเข็มแต่น้อย
כן, אני לא אקבל.
ופוטר אותו מבידוד
พอฉีดยาแล้วมันลุกบ่ขึ้นครับเคย เข็ดนะครับ
כן? לא.
ทางใดก็ได้ครับ
เอาเบิ่งน้องเขา
<laughs> ทางใดก็ได้
ทางไหนก็ได้
יאללה.
มีฉีดยาบำรุงอยู่บ่วะอยู่นี่วะเขาให้ฉีดอยู่บ่วะถาม
บ่มีดอกฉีดแต่วัคซีนจั่งซี้ละตรงนี้ <laughs>
อยากฉีดอยู่เดี๋ยวนี้วะ ยาบำรุง เขาให้ฉีด
มาเนม มาเนมทูฟาไฟเบอร์นะครับ
פייזר.
ไฟเซอร์อ๋อ
פייזר.
เป็นวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ครับ
פייזר. אוקיי?
ถ่ายรูปไปจักบาทเลย
Good luck. That's it.
แจ๋ว
Thank you เพิ่นได้ไหมเนาะ
זהו, רגע, one minute, one minute.
Thank you ครับ เรียบร้อยป่ะ
Good.
คือแล้วว่า
זהו.
อ้าวไอ้อามาตาฟินิช
אני כן.
อ๋อ
אז זהו, נחכה בחוץ עכשיו?
כן, רבע שעה, אם הכל בסדר, אפשר ללכת.
תודה.
וב-25 לשני אפשר לבוא שוב פעם, חיסון שני. לא לבוא לפני, אבל אם אתם לא מצליחים ב-25 לשני, אפשר יום, יומיים, שלושה אחרי, זה גם בסדר.
בסדר גמור.
בסדר?
תודה רבה.
อ๋อสแตมชบัวอ๋อ
עוד 3 שבוע,
ชโลชบัว
2-5
อ๋อโอเค
אולי לא, אולי עוד 3 יום אין בעיה. לפני, לא טוב.
21มื้อพุ่นแล้ว
בוא,
แม่นบ่
יאללה בוא. בוא.
เสร็จเรียบร้อยครับ
מה? עשית פה רבע שעה.
นั่งก่อนบาดว่าซั่นนั่งหาที่ก่อน เออคันบ่มีอาการหยังค่อยกลับว่าซั่น ปิดปากไปหยังนะไอ้นั่นน่ะ เรียบร้อยเอ้ย เดี๋ยวอีกประมาณ21มื้อครับ21มื้อมาเจอเพิ่นใหม่อีกรอบนึง มาฉีดเข็มเพิ่นฉีดเข็มที่2ครับ ไปได้สุ
โอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
รับไปเข็มเนี่ยนะครับคือตอนนี้คนไทยอยู่นำกัน6คนอยู่ในฟาร์มครับ อยู่ในฟาร์ม6คนก็เลยว่า บ่รู้ว่า มันจะไข้จะป่วยไหมครับเพิ่นก็เลยว่าพามาฉีดให้3คนก่อน อีกเพราะว่าอีก3คนมาทีหลังครับเพราะว่าคันไข้
เปลี่ยนกันมาครับ
เปลี่ยนกันมา ถึงมากันป่วย ไปได้บัด ไข้ยืนบ่
ใช่อยู่ ได้เดียว
ว่าเฮาคือบ่ได้วะ
เอล
บ่เอาฮอดอันบ่เอาฮอด
เอาอยู่บ่
เออเอามาได้กันไปเอามาใส่กันนะ
เอาอยู่บ่
คืออัน สิว่าจั่งใดต่อครับ ก็นี่แหละครับคือขั้นตอนการมาฉีดก็ใช้บัตรประกันสุขภาพครับ ใช้บัตรประกันสุขภาพแต่ว่า บ่รู้ว่านายจ้างที่บ่มีน่ะสามารถพา จะพาไทเฮาไป เขาเอิ้นว่าไปฉีดได้บ่ครับเพราะว่าต้องลองติดตามเบิ่งครับเพราะว่าผมก็บ่รู้ว่าแล้วบ่แล้ว
มีสองสีเลย
พอแล้วแล้วให้ใส่อันตัวนี้ไว้นำครับนี่ใส่แขนไว้นำ ฟินิช นั่งก่อนว่าซั่นครับ คือเราได้รับวัคซีนแล้วครับนี่ รับวัคซีนแล้ว เดี๋ยวเข็มที่2ถ้าได้โอกาสมาถ่ายใหม่ก็จะรีวิวให้เบิ่งใหม่ครับณตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับณตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจังใดจังมาเจอกันใหม่ เข็มที่2ครับแล้วรอติดตามครับ
มาย้ำอีกบ่
มาย้ำอีก3อาทิตย์
3 อาทิตย์มาย้ำอีกเข็มหนึ่ง
แม่น
เข็มที่สอง
เข็มที่2เอาลาไปก่อนครับคลิปนี้เอาไปครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ